กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะกลับมาพบกันอย่างนั้นกับผมมิโกฮัสกิคนเดิมคนนี้นะฮะวันนี้นะครับเราจะพาราชาทะเลลึกนะฮะไปลุยนะครับกับตัวละครอย่างบอสโบลอนเองนะครับและ line up ทั้งหมดนี้นะฮะจะช่วยนะครับทำให้เรานะครับสามารถเร่ง damage ครับของตัวละครอย่างราชาทะเลลึกนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าราชาทะเลลึกตัวนี้ของผมนะครับจะสามารถทำ damage ได้ขนาดไหนนั่นเองนะครับผมโดยการ buff ต่างๆนะฮะรวมทั้งกระดูกแดงกระดูกเหลืองบทขยี้นะครับแล้วก็เพิ่ม damage นะครับให้กับราชาทะเลลึกนั่นเองสำหรับ ultimate skill ซัดเข้ามาก่อนครับโบลอนระเบิดปืนใหญ่ถล่มจักรวาลซัดเข้ามาหนึ่งที่ซอมบี้แมนยิงเข้าไปอีกหนึ่งครั้งครับราชาทะเลลึกครับแต่ก่อนหน้านั้นซอมบี้แมนซับบันแคนยัดเข้าไปก่อนหนึ่งที1,600,000 damage กีกาซาไนเปิดเข้าไปจังหวะนี้28 ล้าน damage โอ้โหแรงจัดๆครับท่านผู้ชมตามด้วยซ้ำอีกหนึ่งรอบกีกาซาไนซัดเข้าไป46 ล้าน damage โอ้โหจัดจ้านในย่านนี้จริงๆเกลิวกันชุบกับแรงน้ำถ่วงพิโรธครับ buff การนำแดงไปหนึ่งครั้งแล้ว G4 ฟันเข้าไป4,500,000 damage ติดบทขยี้เข้าไปหนึ่งครั้งโจมตีธรรมดาเข้าไป2,700,000ตามด้วยโจมตีอีกหนึ่งครั้งครับรูนแล้ว สับบทขยี้ไปอีกหนึ่งจีเจอครับในส่วนของกลยุทธ์นะฮะกีกาซาไน ultimate skill ซัดเข้าไปอีกหนึ่งครั้ง8,600,000 damage โจมตีนะฮะจากเกนจิไลนิ่งหนึ่งครั้งคราวนี้มารอบที่2ครับโบลอสต่อยธรรมดาเข้ามาหนึ่งครั้งใส่ซอมบี้แมนแต่ซอมบี้แมนยังยืนอยู่ได้ซอมบี้แมนโจมตีธรรมดาซัดเข้าไป1,900,000 damage กีกาสไน ultimate skill จังหวะนี้เปิดเข้าไป73 ล้านโอ้โห โอ้โหโคตรแรงครับท่านผู้ชมเกือบ100 ล้านนะฮะสามารถใช้ จากซอมบี้แมนซัดเข้าไปอีกหนึ่งที3 ล้าน1 แสนกีกาสไน ultimate skill ยัดเข้าไป5,200,000ครับเป็นการไล่โจมตี damage จึงน้อยเข้าไปนะฮะรู้สึกจะไล่โจมตีประมาณอยู่ที่ 70% นะครับจากการใช้ passive ของตัวละครอย่างราชาทะเลลึกนั่นเองเกนจิไลนิ่งโจมตีธรรมดาซัดเข้าไปอีกหนึ่งครั้งครับแล้วจังหวะนี้ ultimate skill เปิดเข้ามา โบลอสยัดเข้ามา12 ล้าน damage แต่ตัวละครซอมบี้แมนตายและเกิดใหม่ทันทีกีกาซาไน ultimate skill ซัดเข้าไป72 ล้าน damage นอนๆครับเกลิวกันชูกับแรงโน้มถ่วงพิโรธซัดเข้ามา5,300,000สับบันแขนไอ้สับเข้าไปอีกหนึ่งทีนะครับจากตัวละครอย่าง J4 แล้วสับบันแขนครับสับเข้าไป3,100,000กีกาซาไนจังหวะนี้ยัดเข้าไป46 ล้าน damage ครับท่านผู้ชมโจมตีธรรมดานะจากปู่บอมแล้วเกนจิไนนี่ครับก็โจมตีธรรมดายัดเข้าไปอีกหนึ่งที5,600,000 damage โบลอนฮะเป็นกระสอบทรายชั้นดีนะครับการในการวัด damage ของตัวละครรางราชาทะเลลึกในรอบนี้โจมตีธรรมดาซัดเข้าไปครับแล้วสาบานแขนจังหวะนี้ของซอมบี้แมนเปิดเข้าไปหนึ่งทีโอ้โห2,900,000 damage ให้ตายเถอะกีกาสไน ultimate skill ยัดเข้าไปอีกหนึ่งครั้ง39 ล้าน damage และโจมตีค่อนข้างเบานะฮะมากกว่าเมื่อกี้นะครับปกตินะฮะจะยัดเข้าไป40 ล้านและรอบนี้ก็เบาเหมือนกันปกติจะ70 ล้าน damage แต่ว่าไม่เป็นไรครับเกลิวกันชุบแรงโน้มถ่วงพิโรธแล้วฟันเข้าไปจาก G4 เข้าไป5,900,000 damage อีกหนึ่งครั้งโจมตีธรรมดาเข้าไปฮะ2 ล้าน damage เกนจิไลนิ่งจิ้มเข้าไปหนึ่งที4,100,000โอ้โหเกนจิโจมตีแรงจังเลยฮะ ultimate skill ครับระเบิดปืนใหญ่ถล่มจักรบาลเข้าไป16 ล้าน damage ซอมบี้แมนยัดเข้าไปอีกหนึ่งเจ สาบานแก่จังหวะนี้ซอมบี้แมนยัดเข้าไป2,900,000โอ้โหกีกาสไน ultimate skill ซับเข้าไปอีกหนึ่งรอบ4,700,000แรงจัดๆครับท่านผู้ชม ultimate skill ซัดเข้าไปอีกหนึ่งจีจังหวะนี้72 ล้าน damage โอ้โหต่อยอีกทีนะฮะท้องยุบท้องร่วงกันเลยทีเดียวคราวนี้ครับลุยกันต่อครับ J4 ultimate skill ซัดเข้าไป5,900,000 damage และโจมตีธรรมดาจากปู่บอมฮะโอ้โหหมัดเขาเรียกอะไรอ่ะจะเป็นเขาเรียกกำลังภายในดีกว่านะฮะท่านผู้ชม <laughs> แล้วต่อยสัตว์เข้าไปอีกหนึ่งครั้งครับจากโบลอสโอ้โหเรียบร้อยครับลงไปนอนกองกับพื้นนะครับสำหรับตัวละครอย่างซอมบี้แมนเกลิวกันชุบครับแรงโน้มถ่วงยัดเข้าไปจังหวะนี้จะไม่มีกระดูกแดงแล้วครับ damage จะค่อนข้างเบาลงเป็นอย่างมากกีกาสไนซัดเข้าไป4,200,000 G4 ครับสับสับสับจังหวะนี้เข้าไป5,800,000ครับท่านผู้ชมตามโดยโจมตีธรรมดาซัดเข้าไปอีก1ทีครับ2ล้านและเกนจิ Lightning ultimate skill เปิดไปเลยครับ6ล้าน damage ตอนนี้รอบที่6ไปแล้ว ระเบิดปืนใหญ่ถล่มจักรวาลซัดเข้าไปในรอบที่7ฮะ G4 ยังรับ damage ได้นะครับและกีกาสไนซัดเข้าไป68ล้าน damage แรงโน้มถ่วงพิโรธซัดเข้าไป45ล้าน damage ครับ J4 ยังไม่ได้ออก skill ราชาทะเลลึกจัด passive ไปก่อน1 G ไล่โจมตีไป1ครั้งแล้วฟันจังหวะนี้3ดาบฮะโอ้โหเข้าไป5,600,000โจมตีธรรมดาซัดเข้าไปอีก1รอบยังไงฮะเกนจิ Lightning ครับ ultimate skill เข้าไป3,800,000โบลอยครับได้แต่เพียงต่อยนะฮะใน turn ที่8นะครับเพราะว่าไม่มีลูกไฟใช้แล้วจังหวะนี้กีกาสไนไล่โจมตีเปิดซัดเข้าไป1ครั้งเข้าไป damage เท่าไหร่นะฮะผมมองไม่ทันนะจังหวะเมื่อกี้ ultimate skill ครับแรงโน้มถ่วงพิโรธและฟันสับเข้าไปอีก1ครั้ง5,200,000กีกาซานายจังหวะนี้เปิดเข้าไป41ล้าน damage ครับเกิดจากการไล่โจมตีอย่างบ้าคลั่งของราชาทะเลลึกตามด้วยเกนจิ Lightning ครับระเบิดไฟฟ้าซัดเข้าไป3,800,000ในรอบที่9นี้โบรอยังถล่มปืนใหญ่ถล่มจักรวาลซัดเข้ามา18ล้าน damage หายไป1แถบครับกีกาสไน ultimate skill ยัดเข้าไปจังหวะนี้61ล้าน damage ไม่ต่ำกว่า40ล้านนะครับท่านผู้ชมและก็ยังซัดอีก1รอบปั๊บเข้าไป41ล้าน damage โอ้โหแม่เจ้ายังไงฮะเกนจิ Lightning ครับ ultimate skill ซัดเข้าไป10ล้านนะฮะเอ้ยไม่ใช่10ล้านนะ1แสน1ล้านนะไม่ใช่1แสนนะครับโอ้ผมเริ่มลิ้นพันกันแล้วจังหวะนี้กีกาสนายจังหวะนี้เปิดเข้าไปอีก1ครั้ง4,800,000ตามด้วยปู่บอมครับโจมตีธรรมดาซัดเข้าไป1,400,000เคนจิ Lightning ครับ ultimate skill ยัดเข้าไป9,600,000และเรียบร้อยครับท่านผู้ชม damage นะฮะรวมๆอยู่ที่ 1,500 ล้านนะฮะโอ้โหแค่ตัวละครอย่างราชาก็ยัดไปแล้วฮะ 1,300 ล้านเดี๋ยวเราไปลุยต่อนะครับอีกสักรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะใช้เซตนะครับเป็นเซตหลักของผมนะครับในการต่อสู้ดูซิว่า damage รวมจะอยู่ประมาณเท่าไหร่นั่นเองนะครับผมแต่ว่าเมื่อกี้นะครับราชาทะเลลึกค่อนข้างโชว์ power show off ค่อนข้างดีมากๆนะฮะและนี่นะครับก็เป็นเซตปัจจุบันนะครับในการเล่นของผมนั่นเองเราจะให้ตัวละครอย่างด้วงนะฮะอยู่ตรงกลางนะครับเพื่อไล่โจมตีหนักๆหน่วงๆหนักๆแน่นๆนะครับผมและราชาทะเลลึกอยู่ด้านหลังนั่นเอง จะเอาตัวละครอย่างยุงแดงนะครับแทนตัวละครอย่างเกียโรเกียโรนะครับเพราะว่ายุงแดงนะครับจะมีการไล่โจมตีหนักๆหน่วงๆนะครับค่อยๆตอดเลือดไปเรื่อยๆนั่นเองเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับจะเป็นอย่างไรผมคิดว่าน่าจะกดข้ามนะครับแต่ว่าจะให้ดู skill สักนิดหนึ่งนะโบรอสระเบิดปืนใหญ่ถล่มจักรวาลซัดเข้ามาก็1ที14ล้าน damage กีกาซาไนซัดเข้าไป1รอบ33ล้าน damage ยุงแดงไล่โจมตีซ้ำเข้าไป1รอบ2ล้าน1แสนเกลิวกันจุบกับแรงโน้มถ่วงพิโรจังหวะนี้อะตอมิกคิดสั้นแต่ก่อนหน้านั่นอาชูราคาโตยัดหน้าเข้าไปก่อน1ที8ล้าน1แสนโอ้โหหมัดฮุกซัดเข้าท้องและกีกาซาไนซัดเข้าไปอีก22 24ล้าน damage ถือว่าเบาจัดๆนะครับท่านผู้ชมยุงแดงและโจมตีซ้ำอีกหนึ่งรอบอะตอมิกคิดสั้นฟาดฟันจังหวะนี้เปิดเข้าไป17ล้าน damage และยังฟาดฟันต่อซ้ำอีกหนึ่งทีเพราะเป็น passive พิเศษ2 23ล้าน damage ยุงแดงและโจมตีซ้ำเข้าไปอีกหนึ่งครั้งครับเข้าไป2ล้าน6แสนโอ้โหตอดเลือดเน้นๆครับโจมตีธรรมดาซัดเข้าไป17ล้าน damage ยุงแดงไล่โจมตีซ้ำอีกหนึ่งรอบ2ล้าน6แสนจูบทีจูบทีแทบจะลมชักนะครับจะบองเหล็กครับพายุสลาตันซัดเข้าไป33ล้าน damage กับ12ล้าน damage ยุงแดงไล่โจมตีอีก2ล้าน3แสน จังหวะนี้ครับอาชูราคำโตไล่ต่อยเข้าไปอีกครั้งหนึ่งฮะ7ล้าน3แสนยุงแดง ultimate skill โจมตีพิตาซับเข้าไป8แสน2เกลิวกันชุบกับแรงโน้มถ่วงพิโรธซัดเข้าไป3แสน2และ ต่อยเข้าไปจากตัวละครอย่างราชาทะเลลึกครับผมโอ้โห ผมบอกได้เลยนะครับใครที่มีกลยุทธ์นะครับก็จะมีการไล่โจมตีแบบนี้นะผมคิดว่าค่อนข้างดีมากๆนะครับและ combo ค่อนข้างโหดกีกาสไน ultimate skill ยัดเข้าไป37ล้าน damage ยุงแดงไล่โจมตีซ้ำอีกหนึ่งรอบ2ล้าน8แสนเกลิวกันชุบกับแรงโน้มถ่วงพิโรธเพื่อ buff กระหน่ำแดงแล้วด้วง ultimate skill ไล่กระหน่ำซัดเข้าไปก่อนจาก passive ราชาต่อยเข้าไปอีกหนึ่งทีครับจังหวะนี้กีกาสไน19ล้าน damage แล้วเราก็กดข้ามกันไปเลยฮะเดี๋ยวเราไปดู damage กันดีกว่านะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างเข้าไป 2,200 ล้านนะครับท่านผู้ชม ตัวละครอย่างราชาทะเลลึกครับ damage ไปแค่800ล้านนั่นเองครับนี่นะฮะก็เป็น damage นะครับที่ทำได้ของราชาทะเลลึกนั่นเองครับ 1,300 ล้านกับประมาณ800ล้านสำหรับวันนี้นะฮะeieiko คาสกิคนในวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ